คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงทีมนะครับที่ผมใช้ตะลุยนะครับศึกประจันบานครับซีซั่นเหมันนะครับ ไม้แรกของผมนะครับจะจัดเป็นทีมกึ่ง stun นะครับแล้วก็มีตัวสมุนไพรนะเป็นตัว heal นะสมบัติที่ใช้นะครับจะเป็นตำราลูกหวานแล้วก็ขนนกนะครับ ส่วนไม้ที่สองนะครับผมจำเน้นหน่อยนะไม้นี้นะครับเป็นตัวทำ damage หลักนะประกอบด้วยเครปครับคุณป้านางฟ้าทวิตแล้วก็เพียววานิลานะสมบัติที่ใช้ครับจะเป็นตำรานาฬิกาแล้วก็ขนนกนะครับ ส่วนไม้ที่สามนะครับเมื่อก่อนนะครับผมจะจัดทีมเป็นข้าวลายลุงนะครับพออัพไอตัวโคเรมีมามานะครับมันพังทำลายนะครับ combo ข้าวลุงของผมนะครับผมเลยเปลี่ยนเซตใหม่นะครับ เป็นสองฮิลนะครับ แล้วก็ให้ข้าวลายนะครับเก็บทีละตัวนะส่วนน้องตายนะครับตัวนี้สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเราฆ่าฝ่ายตรงข้ามตายนะครับเลือดนะครับจะมาเพิ่มฝั่งเรานะแล้วก็สลามเซอร์เบนนะครับเจาะตัวข้างหน้าครับแล้วก็หมาล่านะครับเพิ่ม cri นะ สมบัติที่ใช้นะครับจะเป็นตำรานาฬิกาแล้วก็ขนนกนะครับ
A few moments later.
มาประเดิมด้วยทีมแรกกันนะเพื่อนทีมก็คล้ายๆของผมนะผมจะเลือกตีนะครับทีมที่มีตำราน้อยกว่าผมนะครับหรือว่าตำราเท่ากันนะแนะนำนะครับให้ตีตำราพอๆกันนะหรือว่าตำราน้อยกว่านะครับเพราะทีมประจันบานนะครับไม่เหมือนทีม arena นะถ้าเราไปตีตำราสูงกว่านะครับพอเจอไม้สองไม้สามนะครับบางทีเราก็สู้ไม่ได้นะ มาไม้แรกนะครับเป็นทีม stun คล้ายๆกันนะครับ ผมเปิดก่อนนะครับนี่ครับโซ่อัลมอนด์นะครับแล้วก็ลูกเกดซับครับ นี่ครับถ้าไม้แรกนะครับฝั่งเราเคลียร์ฝั่งตรงข้ามได้สำเร็จนะครับไม้สองนี่เราสบายๆเลยนะครับ เทคนิคของผมนะครับคือจากการไม้แรกให้ได้นะครับ อ่ะโอเคเคลียร์ไม้แรกสำเร็จแล้วนะครับ มาถึงไม้ที่สองนะครับทีมผมซุ่มได้อยู่แล้วนะครับก็ปล่อยเลยนะครับให้เขาใส่ skill ไปนะครับ นี่ครับข้อดีนะครับของการออก skill หลังนะครับฝั่งตรงข้ามนะครับเขาใช้ skill แล้วนะครับแล้วก็ต้องรอ cool time นะแล้วเราออก skill ก่อนครับนี่ครับ คือการได้เปรียบนะผมว่าไม้สองนี่แหละครับคือการตัดสินนะว่าทีมไหนจะแพ้ทีมไหนจะชนะนะครับ โอเคผมก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วครับสำหรับไม้สองนะ มาถึงไม้สามก็ชิวๆเลยครับก็ปล่อยให้เขาตีไปนะ บางทีตัวของผมก็ไม่ถึงไม้สามนะครับเดี๋ยวมาดูเซตนี้กันนะครับว่าจะถึงไม้สามหรือเปล่า โอเคครับไม่ถึงนะครับ นี่ครับฝ่ายตรงข้ามนะครับใช้ skill หมดแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวรอไม้สามของผมนะครับ โอเคเปิดเลยครับไม้สามครับ ทำ combo แบบนี้ครับชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ นอกจากฝ่ายตรงข้ามครับจัดทีมมาดีนะแล้วก็ใส่ท็อปปิ้งแน่นครับนี่ครับไม่เสียเลยเลยนะสำหรับไม้สามของผมนะก็ประมาณนี้ครับสำหรับทีมศึกประจันบานของผมนะเพื่อนๆก็เอาไปจัดทีมของเพื่อนๆได้นะเอาไปเป็นแนวทางนะครับ
Three hours later.
ท้ายคลิปก็เหมือนเดิมครับผมจะมาบอกท็อปปิ้งแต่ละตัวที่ผมใส่กันนะครับเริ่มต้นด้วยตัวแรกนะครับอาหารครับใส่เป็นลดความเสียหายล้วนนะครับ ออฟรองครับเน้นให้ถึกไปเลยนะครับของผมก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ สมุนไพรครับตัวนี้นะครับให้ใส่เป็นโจมตีล้วนนะครับ ส่วนออฟรองตัวนี้ผมไม่ค่อยเน้นนะครับ ลูกเกดนะครับผมเน้น cri นะใส่เป็นโจมตีล้วนนะครับ ส่วนออฟรองผมจะเน้นเป็น critical นะครับ ลุงอัลมอนด์นะครับ ตัวนี้ผมใส่เป็น cool time นะ อ่ะ ออฟรองก็ประมาณนี้ครับ cool time เสือนะครับใส่เป็น cool time สี่ครับ แล้วก็ความเร็วโจมตีหนึ่งนะครับ แนะนำเพื่อนๆจะใส่เป็น cool time ล้วนก็ได้นะ มาพูดถึงมาที่สองกันนะครับ เป็นตัวหลักประจำทีมของผมนะครับ ตัวแรกนะครับคลิปสตรอเบอรี่ครับใส่เป็น cool time ล้วนนะครับ ส่วนออฟรองตัวนี้นะครับ ผมจะเน้น cool time นะครับประมาณ สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลดความเสียหาย ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวที่สองคุณป้าโฮลี่ครับใส่เป็นลดความเสียหายล้วนนะครับ ส่วนออฟรองครับเน้นในถึกไปเลยครับลดความเสียหายเยอะๆไปเลยนะครับ นางฟ้าทะเลครับใส่เป็นโจมตีสามกับ cool time สองนะใส่เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ ออฟรอง cool time สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลดความเสียหาย ยี่สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเพียครับใส่เหมือนเดิมครับของผมนะ ใส่เป็น cool time สามครับแล้วก็ลดความเสียหายสองนะ ออฟรองก็ประมาณนี้นะอ่ะเร็วๆไปเลย ส่วนทวิตนะครับใส่เป็นโจมตีสามนะครับแล้วก็ crit สองนะ ส่วนออฟรองก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะมาพูดถึงท็อปปิ้งมันที่สามกันครับ ตัวแรกครับน้องต๊อกนะครับ น้องกระต่ายนะ น้องกระต่ายของผมนะครับใส่เป็นโจมตีสามนะครับแล้วก็ลดความเสียหายสองนะ เน้นลดความเสียหายด้วยนะครับให้กระต่ายยืนแทงนะครับ ส่วนมาล่านะครับเน้นออก skill crit นะใส่เป็น cool time ล้วนนะครับ ออฟรองก็ประมาณนี้นะครับ สามสเบนนะครับใส่เป็นโจมตีล้วนนะครับ ส่วนออฟรองนะครับเน้นลดความเสียหายเยอะๆเลยนะครับตัวนี้ ข้าวลายเหมือนกันครับใส่เป็นโจมตีล้วนนะครับ
내가 하는 것
ออฟรองก็เน้นลดความเสียหายนะครับให้เยอะๆเลย ส่วนน้องแกะนะครับใส่แบบนี้ครับ ใส่เป็น cool time สองครับแล้วก็ลดความเสียหายสามนะ ส่วนออฟรองก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการจัดทีมนะเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับเป็นแนวทางทีมของเพื่อนๆได้นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ